ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดเช้านะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เดินตลาดเช้า ตลาดใบกล้วยเมืองตรังนะครับ ตลาดวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศในตลาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวสักพักประมาณสัก10 โมงเดี๋ยวผมจะเดินทางไปร้านญี่ปุ่นนะครับ ไปหาของเก่าๆโบราณ พร้อมไปประมูลรอกพอดีวันช่วงวันอาทิตย์นะครับ เขาจะเปิดประมูล ร้านญี่ปุ่นจะมาลงของครับ เปิดประมูลของโบราณของเก่าๆ แล้วก็พวกรอกพวกคันเบ็ดพวกอะไรมีครบเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับว่า จะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาคอยชมพร้อมๆกันนะครับ โอเค ไป ครับตอนนี้ขับรถมาจากตลาดใบกล้วยครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านญี่ปุ่นนะครับอยู่ถนนวิเศษคุณซอย7เข้ามาในซอยนิดนิดหนึ่งครับ ประมาณสัก100 เมตรก็เจอร้านญี่ปุ่นครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในว่าจะได้อะไรกันบ้าง เพราะว่าวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 8 ก็จะประมูลของด้วย ก็จะเปิดประมูลพวกรอกพวก นาฬิกาแว่น หลายอย่างครับท่านผู้ชมพวกคันเบ็ดคันใดนะครับ เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามนะครับว่าวันนี้จะประมูลอะไร กับติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับท่านผู้ชมโอเค มาคอยชมและคอยติดตาม แต่ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิป FC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยไป ญี่ปุ่นรอประมูลกล้องอีหลาวันนี้ครับรอประมูลกล้องอีหลาไม่รู้ได้มั้งอันนี้ก็เดี๋ยวมาได้เวนแล้วหนึ่งอันนี่ โยเลยนะครับท่านผู้ชมนี่โยเลย นี่สุดยอดเลยนะครับเจ้ากล้องสุดยอดเลย กล้องปลอมมีกล้องปลอมครับนี่ตอนนี้คนมากมายเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมบรรยากาศในร้านกันเลยมา เนี่ยคนจะแน่นนะครับ คนจะแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมน้องนี่ครับคนแน่นเลยนี่ก็มาหากล้องครับวันนี้ก็เปิด ตู้วันแรกเลยนะครับ นี่เปิดตู้ญี่ปุ่นวันแรกเลยนู่นก็ตู้นู่นก็กำลังประมูลกันอยู่ ของแน่นเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตู้ ช่วยไปครับวันนี้รอบนี้ไม่ต้องช่วย มีตู้นะครับ ตู้ญี่ปุ่น ไปนอนปลอมโอ้โหเก้าอี้ปลอมเลย โอ้โห ช่วยๆ เปรอบนี้ครับพี่น้องเอ้ย ช่วยๆ เปของญี่ปุ่น ตัวกว่าได้ก็มีปลอม ตู้โต๊ะ โอ้โห แน่น ลงหนังแรง แต่หนุ่มเลย <laughs> หนุ่มเลยครับ โอ้โห บอกอามาเปนะครับ ตู้อามาเป เนี่ย แต่นี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ มาได้วันนี้วันอาทิตย์นี้กำลังเปิดอยู่ เดี๋ยวรอประมูลรอกนิด รอกกับสายเบ็ดนิด รอประมูลนิด นี่ครับ รอกเบ็ดครับ
ไม่รู้มันของใคร เดี๋ยวจะรู้ ไม่ยังมาคน
ไป
เดี๋ยวมาตามผมครับ
โอ้
แต่ตุ้งเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเลย
หมด
นี่บางนี่ไม่ต้องซื้อแล้ว
นั่นนะ
แล้วในเรื่องย้ายขึ้นเจ็ด ถ้าขึ้นเจ็ดตีกาทันที คงไม่เหรอ คงไม่เดียว
จะถูกไปที่ปั่น จะถูกเคยมาเปลี่ยนไหม ที่ปั่นเรือจะได้ไป
จะปรับกิฟเลยเนาะ
ตายก็ซัก
ไม่ได้จ่ายที่นี่ ไม่จ่ายที่แล้วนี่
แกซื้อเตียวล่ามา
ช่วยอย่างไร
เนี่ยหยิบเป้นี่ไปลักแก๊ส
ไปลักแก๊ส
ซื้อเตียวล่ามาจะล่องตัว
พวกน้องก็ช่วยนะ ตัวนั้น 300 ตัวนี้ได้ว่า
ตอนนี้ 3 ฟุตครึ่งพี่ 3 ฟุต
มันได้เยอะ
8,000
แต่เสียว่าชิมาโน่ ชิมาโน่
พอดีเข้ากับรอกพอดี รอกได้ว่าครับผม รอกแดง ครับ เข้าพอดี ครับ ก็ได้แล้วนะครับ นี่ตอนนี้ประมูลเบ็ดแล้วนะครับ ร้านประมูลญี่ปุ่นนะครับ ได้เรียบร้อยแล้ว ได้ว่า
เละ
นี่วันนี้ได้แล้ว ได้ว่าครับ นี่ประมูลจบแล้วนะครับ
10 บาท
อ๋อ โปรตะแกนกัน เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้รอก ได้คันอันหนึ่งได้ว่าครับ เนี่ยครับ ก็ประมูลเบ็ดกันต่อครับ ที่มันก็เนี่ย ประมูลเบ็ดกันนะครับ นี่นะครับ ประมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ตั้งรอกได้ตั้งเวนนะครับได้ตั้งใต้ครับก็ได้เดินทางกลับไปครับท่านผู้ชมก็เนี่ยครับร้านโยอินะครับร้านโยอิ ที่เมืองตรังนะครับคนเยอะมากมายเลยครับวันนี้พอดีก็มาประมูลกล้องอะไรก็เปิดตู้ครับนี่ก็ได้ทางเบ็ดนี่ครับได้ว่า ได้คันได้ว่าวันนี้ครับโอ้โหมาต้านเลยเอาไปตกหน้าดินนะครับ แล้วครับได้ครบมาเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนาฬิกามือกล้อง โอ้โหเลยการรอกได้ครบมาเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับตอนนี้ได้เดินทางกลับเลยครับไป ครับได้มาใส่สบายตาเลยนะครับมองแบบมองไกลเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม ได้มาหมาดๆเลยนะครับแบบเท่เลยยิ่งสีแดงด้วยชอบโดนใจเลยนะครับท่านผู้ชม มองเห็นชัดแจ๋วเลยนี่ขนาดแดดไม่จ้าครับท่านผู้ชมนี่ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศดูนะครับขนาดฝนตกยังมองชัดเลยนะครับ แจ๋วเลยนะครับโอ้โหมองผ่านเลนก็โอเคเลยครับ ได้แว่นจากร้านญี่ปุ่นมา1อันนะครับแล้วก็พร้อม ทั้งนาฬิกาทั้งคันเบ็ดของยี่ห้อนั้นนะครับคันเบ็ดของไดว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวมาคอยชมที่บ้านนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับไป ก็ตอนนี้เดินทางใกล้จะถึงบ้านแล้วครับอีกไม่นานนะครับประมาณสัก1 กิโลครับ จากปากทาง ไปเข้าไปในชุมชนนะครับ ประมาณ2 กิโลครับท่านผู้ชม ก็จุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยครับตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้รีสอร์ทก็ มาหลายหลังแล้วครับหลายเจ้าแล้วครับท่านผู้ชม ก็ถึงแล้วนะครับก็นี่ครับเอาอันนี้ รอกไดว่า นี่ครับรอกไดว่านี่ต้องมาใช้ด้วย อันนี้ครับนี่ หมอกอัน อุปกรณ์นี่ นะครับ ไดว่านี่ครับไดว่าพอดีเลยครับโคกัน โอเค ครับก็ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ถึงบ้านแล้วนะครับ รอกที่เก็บไว้เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนครับเดี๋ยวอันนี้ ไม่สวยเลยเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน เป็นอันนี้เลยนะครับนี่ เป็นอันนี้เลยเพราะรอกไดว่าเหมือนกันนะครับนี่รอกไดว่าเหมือนกัน โอเคนะครับ นะครับนี่มาใส่ นี่ครับกลับมาถึงบ้านนี้ครับไดว่า ตัวนี้ก็ไดว่าครับโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับ นี่ จัดมาแล้ว
ว่าเป็น
เสร็จแล้วนะครับนี่1,000 เม็ด1,000 เม็ด นี่ใส่สักประมาณสัก200กว่าเม็ด โอเคครับ ได้ว่า วันนี้ก็นี่ได้มา นากาโอ้โห นากาเรือนนี้อาบ้า อันนี้ไซโก้ครับไซโก้ อันนี้ ริคาโน่ ริคาโน่อันนี้ กาดโอเรียนกับโอเรียนนี่ได้มาที่เรือนกับวันนี้ แล้วก็ปลอมกับ เบ็ดนะครับคันเบ็ดเดี๋ยวก็นี่ครับคันเบ็ด ครับก็วันนี้นะครับสรุปก็ได้ทั้งรอกและก็คัน และก็นาฬิกาครับท่านผู้ชมโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป FC ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อันนี้ก็ไว้น้ำลึกนะครับนี่ตัวใหญ่ไป แล้วก็อันนี้ไว้จิก ไว้จิกครับ กันนี้ก็ไว้น้ำลึกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ โอวิวเลยนะครับแล้วก็นี่นากาที่ได้มาวันนี้นี่ ได้มาวันนี้ก็นี่เดี๋ยวมากัดวินนนะครับกัดวินน